ความยืนยันเนี่ยกูหาไม่เจอยืนยันอันไหนวะ
เอฟฝากย้ายของหน่อย
โอ้นี่เองละโอเค
ได้ยัง
กำลังใส่อยู่ ตัด
มันนี่ข้างล่าง
หรือว่าอันนี้วะ
ยังไม่ได้อีกเหรอ
เดี๋ยว
แม่งบอกโดนนึงเท่าไหร่จบ
เดี๋ยว หา
ตรงไหน
เอา แหมเว้ย
อะไร
เ
เฮ้ยดิล่ะ เฮ้ยดิล่ะ
อีกกูมือขนแม่งเลย อย่าหยอกหน้าอย่าหยอกหน้า
กูหยอกอย่างมึง
เจ็ดแม่ง
ดูดีดีดี
อ๋อเหรอ
ฮะ
ไม่โหลดตั้งนานเลยยังไม่ได้
กูก็ยังไม่ได้เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
เออ เออมึงโง่จังวะฮะ
เอฟอะ เอฟอะโหลดได้ยัง
เอฟโหลดได้แล้วไอ้เหี้ย
แล้ว
เอ้ยโหลดนานแล้วเหรอ
เดี๋ยว แม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่
แล้วนี่ทำไมอ่ะ
ยังโหลดซียู
ใช่เหรอเซิร์ฟอะไรได้ยัง
จะ เตรียม
โอโอเคโอเครออยู่
เยอะ
เดี๋ยวเย็นดิล่ะ
กดแม่งเลยใส่สมาธิเลย ไม่ใส่ตีนเลย Fuck you
ไม่ให้คลิปไปแล้วคิว
พ่อมึงอยู่กับกู
เหี้ยเอ้ย
Come on man Hello
ลินลิน
ฮะ
ส่งไว้ที่การินสมัครมาหน่อยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอยู่แป๊บนึง ไหนวะ
ไอ้เหี้ยบอลป่ากู
แป๊บนึงนะ
เออ
เดี๋ยวหาแป๊บนึง
ตัวเดียว ลุยสิจอ
โหลควายอะไร
คุยอะไร
ยังไม่ได้นะครับ
เฮ้ยพี่ผมขอโทษพี่ผม FC พี่นะ ฮัลโหล
โอ้ยมอบ
ฮัลโหลพี่ผมติดตามพี่มานานแล้วเนี่ย
ลิน ส่งอันนั้นมาด้วยดิไอ้ที่ทำเสียงตลกอ่ะ
ดีดิ
ส่งไปแล้ว
เมื่อกี้ยังไม่เห็นดีว่ะทำเสียงตลก
เล่น WarZ มา
มัน โมไม่ถูกมาดิ
หาย
ไม่น่าใช่
เล่น WarZ เปล่าฮัลโหล
หายแล้ว
เดี๋ยวเล่นเล่นเล่นกูจะตีมด้วยเดี๋ยว
ลุยสิจอ
โอเค
จะตีมด้วยส่งมาหน่อยดิไอ้คลิป
โหลอ๋อโหลเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ฮัลโหลผม โอเคเออพี่ผม FC พี่มานานนะครับพี่ผมติดตามพี่มาทุกฮะ
สองอันเลยเหรอ ไอ้ลินสองอันเลยเหรอ
ใช่ใช่ ผมติดตามพี่มานานนะครับพี่เป็นดาวในใจผม
กูไม่สนใจแล้วไม่สมัครไม่นะไอ้นี่
<laughs>
เออไอ้นี่คลิปมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูกำลังให้
เล่น
ตัวเดียว
ทำ FC เฮียนี่อยู่กูกำลัง ฮัลโหลพี่ผม FC พี่นะครับฮัลโหลพี่ไม่สนใจผมเหรอ
ยังไม่ได้นะครับ มันบอกว่าให้เราทำการ อะไรเนี่ย ใส่พิมพ์ใหญ่เข้าไปหนึ่งตัวนะฮะ
โยโย่จำกูได้ป่ะโย่ฮัลโหล เฮ้ยตีเลขศูนย์หน่อยตีเลขศูนย์หน่อย
ฮะ
ตีเลขศูนย์ กูบอกให้ตีเลขศูนย์เห็นไหมเพื่อนกูโดนยิงแล้วเฮ้ยมึงจำกูไม่ได้เหรอกูใครโตไงที่เล่นกับมึงอยู่โพสต์อ่ะอยู่ปาเก็ตอ่ะ
ไปเลย
ใส่อักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะเอาเป็น
เฮ้ยไม่อยู่กับกู
K E เล็กใช่ไหม ปึ๊บเข้าไปนะครับ ปึ๊บ โอเคอย่าลืมว่าอีเมลเนี่ยเราต้องใช้อีเมลที่เราใช้เล่นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าข้อความที่เราสมัครเนี่ยมันจะส่งเข้าไปยังอีเมลเราให้เรามาเอา
แม่งหน้าหัดบ้านเลย หายหาวหาย ว้าย โอ้ ที่เดียว ตีตุ๊กตา อีกนิดนึง ไม่ตายอยู่ ไม่ตายครับ
เย้เย้ เพิ่มไป
แล้วมึงเที่ยวกูตายไหมเนี่ยไอ้สัส
สองนี้เราหนุกเลย หนุกไหมวะ วันนี้เรามาเลยเหรอ เฮ้ย จะมาไปไหนวะ นี่เราหนุก
อะไร
หนุกไหมวะ วันนี้เรามาเลยเหรอ เฮ้ย จะมาไปไหนวะ
Fuck you. Come on. Come on, man. Come on. เหี้ยของหายโอ้ โอ้ย
ไปบนไปบน กูวิ่งอยู่เพื่อน
ฮัลโหลเอฟ เอฟ
อืมปั๊บ
ทำอะไรวะ
เดี๋ยวแป๊บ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 
กูรหัส
เออเออเออ
ฝากย้ายของหน่อย
เออได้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  ได้หมดไว้แต่ฉุกเฉิน
เดี๋ยวรอที่ safe zone นะ
อืม นอน
ฮะ
นอนได้นอนเลย เดี๋ยวก็ตะกี้วันนึง
มึงทำอะไรวะ
กำลัง ชุบเก็บชุบเซ็กกันอยู่
เออ
ฮัลโหลครับแจกของครับ
ต้นตีนอ่ะ
ฮัลโหลครับแจกของครับ
กดกดกดปุ่ม กดดิ
นี่นะ โหลเทส
อะไรวะพักข้างนอกอะดิ
ฮัลโหลครับ
กดดิ
ฮัลโหลแจกของครับ
เอา
เฮ้ยเอฟ เอฟ
อืม
กระเป๋า
อ่ะ
เฮ้ยกดมาดิ
ละหมื่นเนี่ยมันทำอะไรได้วะ
อ้าว
ระเบิดอะไรวะ
ชุดล่ะ
กระเป๋าละหมื่นเนี่ย
อ้าวไม่เอาเว้ยไม่คุ้ม
แม่งกากว้าวโหดแล้ววะ
ใส่ของอ่ะใส่ของเยอะ
เอาปลาปะ
ใช่ไหม
ออฟอะไรนะตัวเขียวๆกับตัวที่กูเล่นเนี่ยมันตัวไหนเดียวกันวะ ไฮเอฟ
อ่ะ
ตัวไหนมันถือกว่ากันเนี่ยตัวสองตัวเนี่ย
มาฟาร์มไหม
กับตัวที่กูเล่นเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
ตัวไหนเดียวกันวะ
ว่า ว่าตัวนู้นอ่ะ
ตัวไหน
ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
เออไอ้จิ้งจอกเนี่ย
มันโหดกว่าเหรอ
เออ แต่กูก็รัดมึงก่อนไหม
แลกชุดแลกชุดแลกชุดอยากได้ชุด
เอางั้นตี
ว่าจะ
อยากได้ชุด
ก่อนก็ได้
มาลาวะ
อะไร
เหนื่อยแล้ว
เอาชุดมาดิยิงเลย
มี 150ฟันโคตรช้าเลยเฮีย
ชุด
มา
กากาก
ฮะ
ไปหน้าโมซีดีกว่าไม่เงี้ย
โอ้โห
ทำไมไม่ได้ก็แล้วแต่มัน
กลัวอะไรกลัวอะไรสัตว์
ตับหัว
เลย
เนี่ยโหลด AVA เต็มแล้วแต่ยังไม่อยากเล่น
คือ โอ้โหว่าเงี้ยพอไม่มีปุ๋ยเต็มๆโอ้โห แต่ว่าร้องเพลง
เฮ้ยปืน300ขอแรกหน่อยดิปืน อ้าวบินมาดิ
ว่า
มีถุงไหม
เอาสดๆเลยเอาดีๆเอาเลยเอาเลยเอาเลยพูดต่อพูดต่อดิ พูดต่อดิเอาดิกุ๊กไก่อ่ะกุ๊กไก่ร้องต่อดิ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเด็กอย่ามาอย่ามา
ไหนมากระเป๋ามากระเป๋า
เดี๋ยวเอ้ยผมรับ donate ของครับฮัลโหลครับคนนี้ครับรับ donate ของครับ เทศนะครับเทศนะครับ
มากระเป๋า
รับ donate ของครับ แจกขอหน่อยดิเอ้ยขอหน่อยดิ ขอสักสองสามอย่างก็ได้ ฮัลโหล
อะไร
Thank you thank you ครับ thank you ครับ thank you อ้าวโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ thank you ครับ thank you ครับ
โอเคก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่คุณอยู่เฉยๆครับเดี๋ยวผมจะดูชื่อครับ เดี๋ยวอยู่เฉยๆครับ
ก็ไม่ได้เลย
ผมจะผมจะถ่ายลงเฟซผมจะถ่ายลงกลุ่มครับคนใจดีครับ
เคยมาด้วยวะจัดเต็ม
กุ๊กไก่เหี้ย
สมองมันไปแล้ว
นี่ครับผมจะจับชื่อคุณไปครับผมจะลงเฟซครับ
ว่าอะไรนะว่าอะไรนะ ถ่ายรูปลงเฟซก่อนกุ๊กไก่
ผมจะเอาคุณลงเฟซครับเป็นอยู่ในกลุ่มครับไปดูได้ครับ
เอาเลย
คุณเป็นคนใจดีครับ
โอเคถ่ายรูปแล้ว
ไอ้สัส โอเคถ่ายรูปแล้ว
เออถ่ายรูปแล้ว
โอ้น่าสงสารจริงว่ะเด็ก นี่อะไรกับเด็ก
เสร็จยังเสร็จยัง
<laughs> โอเคครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปรอดูรอดูได้ครับรอดูได้ครับ
เด็กมันบ้ากล้องคิดดูดิ เรามันแทบงงเลยโยโย่
ตู้แรกอะไรบ้างครับ ขอแลกปืนได้เปล่าอยากได้ปืน
มันขอแลกปืนชิบหาย
ปิดไมค์แป๊บนึงไอ้เหี้ยเสียงดังเกิน ปิดไมค์ในอะไรวะในเกมไอ้เหี้ยโคตรดังอะ
อืม ไม่มึงเหรอ
คน ไม่คนในเกมไอ้เหี้ยโคตรดัง เสียงใน safe zone อะ
อ่า สัตว์ ตาลีบันแม่งเลยวันนี้ โอ้โหเมืองกี่ตัวเนี่ย เอาตอนไหนลง safe zone เอาตอนนี้ดีกว่านะ
เฮ้ยได้อะไรวะได้เบนเนตใหญ่200อันเว้ย
ตกลงนี่กูต้อง ให้มึงเข้าเกณฑ์นี้อีกนะ
เฮ้ยมึงย้ายของกูแป๊บนึงเอฟ
เออเนี่ยก็มาแล้ว เข้า safe zone เลยเนี่ย
ไหนเข้าของกูใช่ไหม
เออ
ไหนวะ
เป็นยังไงตัวเขียว
ไหนข้างหลังนี่เหรอเฮ้ยมันผิดตัวแล้วเว้ย
ๆเออ
ตัวไหนวะ
เออ เนี่ยเข้ามาแล้ว
ตีตีเลขสามดิตีเลขสามดิ
ฮะ
ตีเลขสามดิ
ขึ้นมาจอดำอยู่เนี่ย มาแล้วเรียกอะไรนะ
เลขสามเลขสามตีเลขสาม
เอแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้ว
ไหนย้ายมาย้ายมา ตัวนี้ใช่ป่ะดีกว่าตัวนี้ใช่ป่ะ
ตามมาเออ ลองวิ่งกันดูว่าไปเร็วกว่า
ฮะ
อ๋อ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะเท่ากันนะเว้ย หรือตัวนี้แรงกว่าวะ
อะไร บ้า ลี่
เอาปืนทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ไม่เอาแต่ปืนเอาแต่ปืนแรปืนสไนอะไรอ่ะ
อ๋อ
ก็ลี่เหรอ
เฮ้ยมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเร็วมาถ่ายรูปเร็ว
กัน อ๋อกดดิ น้ำหนักเต็มไว้เดี๋ยวเอาตีเอา
ค่อยใส่กระเป๋าไงใส่กระเป๋า
กูต้องซื้อกระเป๋าอีกเหรอ
ใช่
สัตว์เลย ได้เลยถ้ามึงจบโซน
เฮ้ย โอ้กูเปิดเสียงในโคตรดัง
อ๋อเด็กดาแล้วอ๋อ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 
เอ้ย
ทำไมกูไม่ตีตุ๊กตาวะ
แจกของครับแจกของครับ วิ่งวิ่งมาเต็มเลยเชียกู
ไปซีแม็กนี่เอาต้องเอาซีแม็กแล้วนะ
โอเค ซีแม็กกูซื้อมาเผื่อไว้ร้อยก่อน
ชุดไม่ต้องเลยนะ เอา หยิบเก็บพอได้ไหมแล้ว
ก็ค่อยซื้อมาใหม่ไหม
เออ อ่ะ กูแต่มาด้วย
ไอ้เหี้ยมึงแถบอะไรวะ
กระเป๋าไหม
ไอ้ยฝนตกว่ะไอ้เหี้ย
โอเคหมดแล้ว
เอาใช่ไหมของอะไร
อ่ะตัวไปก้านะกูก่อน
โอเคโอเค thank you ไอ้เหี้ยกูรำคาญ
ไม่บวก
เออกูว่าทีซีนี้ของมึงกูว่าต้องเอาซื้อโล่ไหมซื้อโล่ให้หมดเลยว่ะเอาไหม
เออแล้วแต่เลย
เออกูว่าติดตัวใหม่ละ
ซื้อ ซื้อเออซื้อมาแบ่งกันอะ
เออ ซื้อโล่ให้หมดเลย เพราะมากเราต้องใจโล่ มากอยู่แล้วนี่
ใช่ รหัสนี้มี AW หนึ่งกระบอกเว้ย
อืม
ว่าเราต้องคงต้องไปฟาร์มแล้วแหละ
เออว่ะกูว่าไปความไป
G GC รหัสนี้เหลือ100,000เว้ย จาก600,000นั่นเนี่ยสุ่มตัวเล่น
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
อะ
เหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือ100,000
เหลือ100,000
ไม่ใช่
อ่ะ สุ่มไปแล้วเหรอ
สุ่มแล้วสุ่มแล้ว ได้
ตัวนึง
ได้ตัวเนี่ย ตัวจิ้งจกเนี่ย
ลองลุ้นสมัครรุ่นใหม่อีกทีดิ
นะ
รุ่นอีกใหม่ตัวนี่สมัครใหม่แล้วรุ่นอีกตัวหนึ่ง เผื่อได้ตัวเก่งๆไว้
มันไม่ได้ GC นะ
ลองดู
เพราะว่าแอดมันแจกเป็นบางครั้งไง
เออ
แอดมันแจก GC อะ
สัตว์ แป๊บแป๊บเดียวหมดแล้วเอ้า น้ำไปไหนแล้ว
กูอยู่ที่เดิมเนี่ย
นอนอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูไปเก็บกระเป๋าใครมาวะ
เอ้าได้แค่นี้50 บาทเหรอ
โอเค
โอเค
เก็บ
กูริดอย่างรวดเร็วเลยเก่าแม่งไอ้สัตว์
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เออ
GC หมดแล้วเหรอ
มา
GC หมดแล้วเหรอ
อืมเกลี้ยงเลย
ยิงเหรอ
อืม
ได้แค่50อะ
ใช่
มันเอาเท่าไหร่วะบังเกอร์โอเคโอเค บังเกอร์ละ800เหี้ย
อืม
บังเกอร์ละ800ไอ้เหี้ยโคตรแพง
ใช่ ดูเลยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว เด็กมันก็ใจกันเลยครับ
เหี้ยเด็กเด็กมันพูดมากว่ะ
นี่อยากรู้ถ้าแอดปรับแม่มีไมค์พูดนี่แม่งจิบหมามันโวยวายได้
ไอ้เด็กหีไอ้เหี้ยกูมัวเปิดอ่านในพวกพิมพ์อะ
เออ
ไอ้ลิ้น
ครับผม
โหลดเป็นปีแล้วเนี่ยมันยังเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
กูโหลดกูเลิกเลิกกูโหลดเสร็จแล้วกูเลิกเลิกเลิกอะไรเลิกเล่นแล้วเล่นเล่น WarZ
ไอ้สัส นี่แหละแล้วแบบ กูแม่งรอเดียว
กูโหลดเสร็จแล้วแต่กูยังไม่ได้เล่นเลย
โหลดซับซ้อนด้วย
ระยำไประย
ระยำระยำ
เอ้ยง่วงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะ
ง่วงแล้ว
ปวดขี้เหรอ
ง่วงง่วงนอน
ำอย่าว่างดิวะ
มึงแม่งเล่นเออไอ้เหี้ย
เล่น
ไหนบอกว่ากูก็รอมึงตั้งนานแล้วเนี่ยรอมา5 ชั่วโมงแล้ว
ร้อนแต่เช้าเหรอ
เออ
ที่โมเนี่ย
หมูเหี้ยอะไรถามถามดิถามเอฟดิ กูมาตั้งแต่ก่อนไอเอฟอีก
เออ มึงคิดดูมันมารอกูอยู่นู่นราวตีนู่นแล้วตี 9ตี 8เนาะ
เออ
เอ๊ะ
รอตั้งแต่ 8 โมงเช้าแล้วเนี่ย
เออ
โอ้กูนอนดึกอ่ะโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้กูนอนตี 4มึง
เอ้ยมันกัน
เออ
ตี 4ตื่นมาตี 5เลย
มึงคิดดูดิแม่งมาปลุกพี่ไปเกณฑ์ทหารไอ้สัตว์ไปเลือกไปทำไมแดงไอ้สัตว์กูหูแตกหมดเลยมึงคิดดู
รับโดเนทของครับ
โอ้ ตื่นแม่งตื่น
ฮัลโหลครับรับ donate ของครับฮัลโหลครับ
ความกูความ
ฮัลโหลครับรับ donate ของครับ
มันนี่ของวะ
ฮัลโหลครับรับ donate ของครับไอ้ยังไม่มีใครสนใจกูเลยเว้ย
ผมไม่มีของใจเขา เคยมีโนเน็ตของให้บริจาคให้ผมยืมบ้างครับผม
จาก จากคนที่แจก
เคยมีกองเก่าๆเคยมีปืนเก่าๆให้ผมยืมบ้างครับ
รับของเก่าครับ
เคยมีกองเก่าๆให้ผมยืมบ้างครับ
รับของ รับของเก่า <laughs> รับของเก่าครับ
ไปคนไหนครับ
ผมรับของเก่าครับฮัลโหลฮัลโหล
คนไหน
ไอ้ลิมไปสุ่มตัวมาดิ
ฮัลโหลครับผมครับผมครับรับของเก่าครับ
มาครับมาครับ
มาครับ
นี่กูต้องไป safe zone ก่อนถ้ามึงอยู่นี่เนี่ย
นี่ครับผมตอบ
ไอ้ลิมชื่อตัวเหี้ยอะไรวะละครอะไรวะ
กูถ่ายรูปไว้นะเว้ยแป๊บนึงกูถ่ายรูปไปแป๊บนึง
ถ่ายรูปหน่อย
มึงดูความกวนตีนผมอะ
เริ่มมาละ
นะพี่จำชื่อผมไว้
ลืมชื่อมึงแล้ว
โอเค ไหนกูดูชื่อดิกูดูชื่อดิกูดูชื่อดิถ่ายรูปดิ
ครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดูใน YouTube ด้วยมึงเนี่ยรับของเก่าจริงๆเว้ย
อะไรครับ
มึงไปดูในกลุ่มนะที่กูถ่ายอยู่ มึงอะโคตรแมนเลยเหี้ย
แต่ผมไปยูทูบก่อนนะครับบ๊ายบาย
โอ้โหเหี้ยมึงรีบไปไหนวะ
ผมจะจำชื่อพี่ไว้นะ42
ใครโตใครโตเว้ยจำไว้
อะไร
เดี๋ยว
อะไรของพี่เนี่ยก่อนไปก่อน
ไปแล้ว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 ไปเลย
เดี๋ยววะชื่อมึง
เนี่ย มึงดู
เวลากี่เดียวหนึ่งเดียว
เถียงกันอะไร
โอเคไอ้ลิมนี่เด้อ
ฮะ
ได้แล้ว
มึงดูมึงไปดูในกลุ่มนะมึงว่ากูได้อะไรมา
อะไรวะ
กูรับของเก่ากูได้นี่มา เนี่ย
อะไรวะรักของเก่า
กูได้นี่มา
เดี๋ยวกูไปดู อ้าวไอ้เหี้ย รักของเก่าจริงด้วย
มึงดูมันให้อะไรกูมา ฮัลโหลครับครับผม
อะไร ไหนวะ
มีอะไรจะให้กูอีกครับ
อะไรนะ มันคืออะไรวะ
ฮะ
ไม่มีอะไรเลยนี่
มึงดู
อ๋อ
มึง
ไอ้แม็กเหรอ
ดูมันให้กูมึงดูมันให้กู
แม็ก
มันให้กูโคตรโคตรเยอะรับของเก่าอ่ะ thank you thank you ฮัลโหลครับรับของเก่าครับ ฮัลโหลครับรับของเก่าที่ไม่ใช้ฮะฮะ
ลิมลิม ลิม
ฮะ
กูเจอมึงก็เกตแล้วนะ
โอเคโอเค
รับอะไรเลย
ฮัลโหลครับรับของเก่าของเก่าเขาโอ้ยเฮียกูมีอะไร ไอ้เหี้ย ปวดมาก
โอ้โหไปด่าแม่งระยำเลยสัส
ไอ้เหี้ยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใครเนี่ยมาทักกูเนี่ย
เฮ้ย stream ดิเออไอไอ
ไอ้แสบ
ฮัลโหลไอ เอฟ stream ในเฟซดิ
หืม
stream ดิ
ไอ้กูจะตีมเหรอกูไม่ได้ไอ้นึกมาดีนะเดี๋ยวเสียงตลกมาตีว่ะ
ฮะ
ไม่ได้ตั้งค่าแอปตีว่ะแอปตลกตี
เล่น
ไอ้เดี๋ยวนะ ยังไม่โหลดแอปตลกตีว่ะ ต้องโหลดแอปตลกก่อน แอป R F O R เว้ย ไอ้สัตว์ของว่างเลย
ฮะ อะไร ฮัลโหลยิงกันเซิร์ฟไหนวะ
เนี่ย ILC ILC ไอ้เหี้ยอะไรวะยังไม่กี่คนเนี่ย
ฮัลโหลยิงกันอยู่ไหนอะ ฮัลโหลเอฟยิงกันเซิร์ฟไหน
LC อยู่ในเซตปันมาเว้ยมึงอย่ามาเถอะเจอกู
L อะไรนะ
ไอ้เซตปันมาเว้ยกูยอมตายดีกว่าวะ เพื่อ ไม่ลงในองค์นี้ แนะนำเลยอย่าลง
ไปฟาร์มเปล่า
ฟาร์มเหรอไปไปไป เดี๋ยวกูมันมีเว็บใช่ไหมเนี่ยเออ นี่ ไม่กูจะ stream จริงเหรอ
หืม
ไม่ตัวอัพแน่นะ
ฮะ
stream เนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใจ
ไม่ใจอ่ะ
กูรู้เฟซกูตัวอัพมาไอ้สัส
โอ้ยมึงไม่ได้ปลอมตัวเป็นใครไอ้เหี้ย กูเนี่ย
ไม่เหมือนมึงใช่ไหมมึงปลอมตัว
เออ
มึงเป็นคนหลอกลวง มึงเป็นคนหลอกลวง
ใช่โดนด่าเป็นชุดเลย ตัวปลอมตัวปลอม
มันคือการตัวปลอมคนนี้ตัวปลอมนะ
เออโดนด่าเลยไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ไหนวะ แกน่ะหลุดอันไหนวะ อาลิน
ฮะ
เอฟเสียงเนี่ย
ไหนไหนถ่ายรูปมา
ตลกอะไรเนี่ย